สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่ยายจอยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันพืชมงคลเนาะพี่น้องเนาะกับเข้าฤดูฝนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรทั้งหลายเพิ่นก็เตรียมโตหว่านข้าวหว่านน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเนาะพี่น้องสิกินหยังผลหมากรากไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมีเบิดทุกอย่างพี่น้องข้าวน้ำก็อุดมสมบูรณ์แม่ยายจอยว่าน่าภูมิอกภูมิใจเนาะจ้าเนาะที่เฮาเกิดมาเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง มีหยังก็ได้กินเบิดอยากกินหยังก็ได้กินเบิดพี่น้องแม่จอยว่าโชคดีเนาะจ้าเนาะที่เฮาได้เกิดมาเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เป็นวันพืชมงคลพี่น้องแม่ยายจอยก็ขอขอบคุณขอบบุญขอบคุณชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกผลไม้ให้เฮาได้กินให้เฮาได้รับประทานเนาะพี่น้องเนาะจังใดคลิปนี้แม่ยายจอยก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองจ้าพี่น้องฮักกันได้หลายเด้อพี่น้องเด้อโชคดีแล้วที่เฮาเกิดเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายจอยกับมารวยในเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวแม่ยายจอยสิขอโตลาพามารวยไปหว่านข้าวก่อนพี่น้อง <laughs> เพิ่นเตรียมโตไปหว่านข้าวแล้วพี่น้องฝนตกหลายแล้วจ้าบ้านแม่ยายจอยเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยกับมารวยก็สิขอโตลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า